พระเครื่องที่มีพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะผมมักจะนึกถึงนะครับพระพุทธ25 ศตวรรษนะฮะเป็นพระที่รวมคณาจารย์นะฮะ108ทั่วประเทศไทยนะฮะนอกจากนั้นก็ยังมี หลวงปู่โต๊ะด้วยนะฮะแล้วก็พระคณาจารย์เก่งๆอีกมากมายนะครับเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเป็นพระที่มีค่อนข้างมากนะสร้างจำนวนมากแล้วก็มีบล็อกแม่พิมพ์ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะวันนี้ผมได้บล็อกแม่พิมพ์มา2บล็อกนะฮะอยากจะแนะนำให้รู้จักกันนะฮะบล็อกนี้อยู่เลยนะบล็อกที่1นะฮะเป็นบล็อก พิมพ์นิยมนะฮะนี่เขาเรียกว่าบล็อกมีเข็มนะเข็มมีเข็มดูยังไงนะครับ บริเวณฐานนะฮะเนี่ยจะเห็นว่านะฮะมีเส้นแตกนะคล้ายๆเข็มนะฮะนี่นะฮะนี่นะฮะอีกบล็อกหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าบล็อกตาตุ่มนะฮะตาตุ่มก็จะมี ตุ่มนะขึ้นบริเวณนี้นะครับนี่นะก็ เป็นพระที่พิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ